สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ประเทศเพื่อนบ้านด้วยเช่นกันนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับ อดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาพบกับท่านผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตรงกับวันอังคารขึ้นหนึ่งค่ำเดือนยี่ปีชวดนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์คู่จิ้นดารากันอีกสักคู่หนึ่งนะครับ ระหว่างคุณโดนัท ภัทรพล เดชพงษ์วรานนท์และคุณพระพายนะครับรมิดาธีรพัฒน์นะครับ ตามคำแนะนำของ เอฟ ซี ผู้น่ารักนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูประวัติความเป็นมากันของทั้งสองท่านกันสักนิดหนึ่งนะฮะ เริ่มที่คุณพระพายรมิดาธีรพัฒน์นะครับ เกิดเมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นเด็กกิจกรรมนะครับ แล้วก็เป็นดรัมเมเยอร์ของเรียนด้วยนะครับ ในวัยเด็ก เข้าสู่วงการจากการถ่ายรายการเด็กดีไอดอลนะครับ และก็เล่น เอ็ม วี นะฮะ มีโอกาสเข้าเป็นนักแสดงของช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ และเป็นผู้ประกาศข่าวก่อนเข้ารายการนะครับ เข้าสู่วงการตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ปัจจุบันนั้นสังกัดอยู่ช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ แล้วก็จบปริญญาตรีด้านนวัตกรรมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ภาคภาษาอังกฤษนะครับ มาดูในส่วนคุณโดนัท ภัทรพลเดชพงษ์วรานนท์นะฮะ เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เข้าสู่วงการจากการประกวดไทยซูเปอร์โมเดล คอนเทสต์นะครับ สองพันสิบสาม นะฮะ แล้วก็เป็นแชมป์ในรายการนี้นะครับ ได้ตำแหน่ง Smart Boy สองพันสิบสาม ไปนะฮะ กำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาตรีนะครับ ที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะฮะ เข้าสู่วงการตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยหก อ่า โทษ ห้าสิบหก นะครับ จนถึงปัจจุบัน สังกัดอยู่ช่อง เจ็ด เอช ดี เช่นเดียวกันนะครับ ถ่ายแบบนะครับ ถ่ายโฆษณาแล้วก็เล่น เอ็ม วี แล้วก็เป็นดารานักแสดงพิธีกรนะครับ มาดูพื้นดวงชะตานะครับของคุณพระพายรมิดาสักนิดหนึ่งนะครับ เกิดเมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ย ตรงกับวันอาทิตย์แรม สิบห้า ค่ำนะครับ ในทางสากลนั้นเป็นปีฉลู แต่ในทางโหราศาสตร์และจันทรคติเนี่ยเป็นปีชวดนะฮะ แล้วก็เกิดเดือนสี่นะฮะ อายุปัจจุบันคือ ยี่สิบสาม ปี แปด เดือนกับ เก้า วันนะฮะ อายุย่าง ยี่สิบสี่ นะฮะ ลักษณะวันที่เกิดนั้นเป็นคนเกิดวันอาทิตย์นั้นเป็นคนรักความก้าวหน้านะครับ มีเป้าหมายในชีวิตมุ่งมั่นกล้าตัดสินใจเฉียบขาดนะครับ ชอบการบังคับบัญชานะครับ character ค่อนข้างจะเป็นผู้นำนะฮะ เดือนเกิดนั้นมีดาวพุธกุมก็เป็นคนพูดจาฉลาดปฏิภาณดีเจ้าความคิดนักคิดนักวางแผนนะครับ มีกฎเกณฑ์เป็นของตัวเอง แล้วก็มีพรสวรรค์ในการพูดนะครับ วิถีชีวิตต้องเคลื่อนที่นะครับเพราะอัตตะไปกระทบมรณะแล้วก็สุภะมีพระเกศอยู่นะครับกัมมะมีราหูด้วยนะครับเป็นคนหากินเก่งเพราะว่าตนุไปกระทบลาภะแปลว่าอาชีพนะครับกระดุมพระวิถีชีวิตนั้นมีสิริราชาโชคและทาสานั้นมีสิริจักรพรรดินะครับวิถีชีวิตต้องต่อสู้นะครับจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับจากความสามารถของตัวเองด้วยกระดุมพระนั้นมีสิบเอ็ดราชาโชคอย่างที่บอกไปแล้วก็ทาสาการเกี่ยวข้องกับคนส่วนใหญ่มีสิบสี่จักรพรรดิหมายถึงความสำเร็จและชื่อเสียงนะฮะ มาดูเรื่องราวความรักและความเป็นคู่กัน ดาวศุกร์นั้นไปกระทบทาสาและเป็นกาลีในพื้นดวงอาจจะมีปัญหาพอสมควรแต่ว่าที่อยู่ค่อนข้างดีคือมีฐานสิบสี่จักรพรรดินะครับความมั่นคงของครอบครัวนะครับพันธุไปกระทบราศีอาจจะมีความเหนื่อยยากพอสมควรแต่ก็เป็นเคหังแปลว่าความมั่นคงและเป็นมูละแปลว่าความมั่นคงเช่นเดียวกันในทางทักษะนะครับมั่นคงคู่นะครับจุดที่เป็นลาภะนั้นเป็นดาวพุธเป็นสุภเคราะห์อันนี้ไม่เสียนะครับแล้วก็ไปกระทบพระยังแปลว่าความลงตัวและเป็นสีในทางทักษะค่อนข้างดีนะครับในเรื่องคู่ คู่ครองโดยตรงเลยนะครับปัตตนินั้นไปกระทบทานังหมายถึงคู่มีทรัพย์แล้วก็ไปกระทบพยยะก็มีความบกพร่องบ้างนะครับและมีราหูก็อาจจะไม่สมบูรณ์อะไรบางอย่างนะครับมาดูในส่วนของคุณโดนัท ภัทรพลฒ์ เดชพงษ์วรานนท์นะครับเกิดเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดตรงกับวันจันทร์แรมห้าค่ำเดือนแปดปีขานนะครับอายุปัจจุบันคือยี่สิบสองปีห้าเดือนกับสองวันนะฮะอายุย่างสาเอ่อยี่สิบ ยี่สิบสามปีนะฮะลักษณะวันที่เกิดนั้นเกิดวันจันทร์นะครับเป็นคนจิตใจดีนะครับอารมณ์อ่อนไหวขี้สงสารลักษณะดูดีมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามนะครับแล้วก็รักศิลปะนะครับแล้วก็เดือนเกิดนั้นมีดาวอาทิตย์กลุ่มหมายความว่าเป็นคนที่รักความก้าวหน้านะครับมี character ของการเป็นผู้นำลักษณะเหมือนภายนอกจะดู soft ๆแต่ว่ามีความแข็งแกร่งอยู่ภายในนะครับวิถีชีวิตนั้นจะต้องต่อสู้เพราะว่าตะไปกระทบทาสีตนุไปกระทบทาสานะครับเราก็เป็นคนขยันทำมาหากินเพราะกระดุมพระนั้นไปกระทบทาสานะครับแล้วก็ตนุไปกระทบทาสีนะครับมีความโดดเด่นเรื่องงานนะครับประสบความสำเร็จจากความสามารถของตัวเองแน่นอนเพราะว่าทาสานั้นมีสิบสี่จักรพรรดิ ลักษณะจะต้องเคลื่อนที่ด้วยนะครับเพราะสุภะแปลว่ามีพระเกศอยู่หมายว่าการเคลื่อนที่นะครับกัมมะมีราหูเช่นเดียวกัน มาดูเรื่องราวความรักและความเป็นคู่กันนะครับดาวศุกร์นั้นไปกระทบอริไปกระทบลาภะเป็นมนตรีอันนี้มีปัญหาแต่ค่อนข้างดีแก้ไขได้ครับมั่นคงครอบครัวนั้นพันธุไปกระทบสุภะนะครับค่อนข้างดีนะครับทาสาก็เหนื่อยนิดนึงนะครับพระยังแปลว่าความลงตัวพอไปได้ครับมั่นคงคู่นั้นจุดที่เป็นลาภะนั้นไปกระทบอริแต่ก็เป็นมนตรีก็พอไปได้นะครับปัตตรีคู่ครองไปกระทบโภคาได้คู่มีทรัพย์นะครับแล้วก็ไปกระทบสิบแปดมหาจักรพรรดิเนี่ยอันนี้คู่มีฐานะแน่นอนนะครับแต่กระทบพยายะก็อาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับแต่ว่าก็ยังดีที่เป็นสีในทางทักษะนะฮะ มาดู สมพงษ์คู่กันนะครับ คุณโดนัทนั้นเกิดวันจันทร์นะครับคุณพระพายเกิดวันอาทิตย์อันนี้ถือว่าเป็นคู่ คู่ครัวเรือนนะครับพอไปกันได้นะครับคุณโดนัทนั้นเกิดขออภัยนะฮะคุณโดนัทนั้นเกิดดาวอาทิตย์กุมเดือนนะครับส่วนคุณพระพายนั้นมีดาวพุธกุมเดือนอันนี้ถือว่าเป็นคู่คิดนะครับค่อนข้างดีนะฮะมั่นคงครอบครัวคุณโดนัทนั้นไปกระทบสุภามีพระเกศค่อนข้างดีครับมั่นคงครอบครัวของคุณพระพายนั้นไปกระทบทาสีเป็นมูละมีปัญหาหน่อยแต่ไปได้นะครับมั่นคงคู่ของคุณโดนัทนั้นไปกระทบอรินะครับแต่ก็เป็นมนตรีก็มีปัญหาแต่พอไปได้ในส่วนของคุณพระพายนั้นไปกระทบทาสาก็มีปัญหาเหนื่อยนิดนึงแต่ว่าไปกระทบภริยังแปลว่าลงตัวและเป็นสีในทางรักษาใช้ได้ครับคู่ของคุณโดนัทนั้นไปกระทบโภคาได้คู่มีทรัพย์แล้วก็ยืนยันด้วยฐานสิบแปดมหาจักรพรรดิเนี่ยมีทรัพย์แน่นอนนะครับคุณคุณพระพายก็ไปกระทบทานังไปกระทบมีทรัพย์เหมือนกันแต่ว่าไปกระทบราหูอันนี้อาจจะมีปัญหาคลุมเครือนิดหนึ่งนะครับ พอจะสรุปความเป็นคู่จิ้นของทั้งสองท่านดังนี้นะครับวันเกิดนั้นถือว่าเป็นคู่ครัวเรือนนะครับไปกันได้ไม่มีปัญหานะครับเดือนเกิดนั้นเป็นคู่คิดก็ดีเช่นเดียวกันนะครับไปได้ไม่มีปัญหานะครับ มั่นคงคู่นะครับ ส่วนของคุณโดนัทนั้นมีปัญหาแต่ก็พอไปได้มั่นคงคู่ของคุณพระพายนั้นค่อนข้างดีนะครับมั่นคงคู่ครองของคุณโดนัทนั้นจะได้คู่มีทรัพย์คู่ครองของคุณคู่คุณพระพายก็ได้คู่มีทรัพย์เช่นเดียวกันนะครับพอจะขมวดปมของทั้งสองท่านดังนี้นะครับดวงชะตานั้นถือว่าไม่ขัดกันนะครับค่อนข้างลงตัวด้วยซ้ำนะครับ แต่ด้วยอายุที่ยังน้อยของทั้งสองท่านนะครับ การแต่งงานหรือการมีคู่ครองนั้นยังมีเรื่องอีกยาวไกลทั้งสองท่านนั้นเป็นคู่จิ้นนั้นถือว่าไม่เสียหายนะครับส่วนการพัฒนา จากคู่จิ้นไปสู่ความเป็นคู่จริงนั้นต้องให้ เอฟ ซี ของทั้งสองท่านโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับโทรมาคุยกันที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หกนะครับเวลาก็ประมาณสักเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันนะครับเบอร์โทรและเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั้น ไอ ดี ไลน์ นั้นเป็นเบอร์เดียวกันนะครับค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักการเรียนธุรกิจการลงทุนเพื่อร่วมงานบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านนะครับ ด้วยประสบการณ์ที่ผมอยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ เรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันจะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยนะครับเก็บเบอร์โทรศัพท์นี้ไว้นะครับในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันนะครับติดต่อกันใน YouTube ใน ไลน์ ใน Facebook ในชื่อของโหรนาลันทานะครับใน Instagram ในชื่อของนาลันทาเก้าเก้านะครับข้อมูลที่ผมจะใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ห้าอย่างนะครับหนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด สองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างนะครับสามก็คือลายเซ็นถ้าไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลนะครับเพื่อดูธาตุของลายเซ็นสี่ก็คือรูปใบหน้าและห้าก็คือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับถือเป็นกำลังใจยิ่งในการทำงานนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ถ้าอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอบคุณและสวัสดีครับ